ขอให้เปิ้ลสบายใจขอให้เปิ้ลสบายใจ
เอ อ ได้ข่าวมาแล้ว
ใช่ขอ
ไม่จริงเหรอ
แง้มๆ
ขอให้เปิ้
พี่
เออ
ลสบายใจ
แง้มๆนะ
เวิร์กพอยต์อ่ะเออ
ไม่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 จะทำหนัง
แต่ทั้งในหนังใน
อ๋อทำหนัง
เวิร์คพอยท์จะทำหนังร่วม
หนังไง
ไม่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 อย่างนี้เหรอ
กับสามมงคลไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกันครับไม่
อ๋อ อ๋อเหรอจะทำ
เราจะได้ไปเขียนถูกพี่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกัน
เออ
สบายใจ ทีแรกกูไม่มั่นใจในตัวมึงเลยอ่ะไอ้เชี่ยมึงทำได้ยังไงวะบวชจับจริงๆนะกูจะบวชให้
ใครบวชอ่ะ
หมายความกูจะบอกให้ไงว่าบวกบวกให้มึงฟังกูจะบวกให้มึงฟังกูไม่ได้โกงหัวบวก
จะบวชเรื่องอะไร
พอเถอะกูไม่ไหวแล้วไป เฮ้ย
เราเราพูดถึงหนังเรื่องนี้แล้วผมถามเลยไปอีกหน่อยว่าแล้วหนังของพี่หม่ำเองล่ะ
ทำให้เต็มที่
อืม
ยัง
ผมเห็นพี่หม่ำหยุดไปพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าพัก
อีกสักหยุด
ใช่ไหม
พักไป
อีกสักแป๊บหนึ่งครับคงจะได้
อ่า
น่าจะปลายเดือนพฤศจิกา ก็กำลังเตรียมงานอยู่เหมือนกัน
อืม ครับคือออกฉายใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ยังยังยังครับแค่เตรียมงานครับ
เตรียมงาน
คงจะฉายปีหน้าปีห้า
อ่า
จะทำอีกแล้วเหรอ
ห้าทำครับเพราะทำสบายใจสบายใจก็
อ๋อ ปีที่ผ่านมาก็หลายเรื่องนะ
ไม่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 ดี
หลายเรื่องนี่ยังไงพี่
เรื่องละล้านกว่านี่โอ้โหรับไป
อืมใช่ใช่
กี่เรื่องห้าเรื่องก็ห้าล้านอุ้ย
ห้าเรื่องห้าล้านใช่
เออ
work
อะไรนะ
เออ
ก็พูดไป
อืม
อ่ะพี่หม่ำพูดถึงการทำหนังแล้วที่ผ่านมาคือช่วงแรกพี่หม่ำจะเน้นแบบอะไรนะความตลกความอะไรช่วง
ครับ
ครับ
หลังมีดราม่ามีอะไรเข้าไปด้วยนี่มัน
เออมี
อันนี้ดราม่าหนักกว่าเดิมอีกหนังเรื่องนี้
ซีเรียสหน่อย
แล้วครับ
อืม
ใช่เรื่องที่จะถ่ายเนี่ยที่จะทำแต่ผมไม่เล่นเองนะ
อ๋อทำไมเราถึงหันมาสนใจอะไรพวกนี้
ผม อาจจะเห็นคนหลายๆรูปแบบไงเหมือนเห็น
อ่า
อืม
คนอย่างเปิ้ลเนี่ยคือเขาแบบมีที่ช่วงดราม่าเขาก็มี
เอาเรื่องนี้เอา
อ่า
ช่วงสนุก
ชีวิตผมไปใช้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เรื่องใหม่ของพี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บันบันดาลใจไงพี่นิดนึง
ที่จะอ๋อจะเปิดกล้องใช่ไหมจะเปิดกล้องอ๋อ
จะเปิดกล้องจะเปิดกล้อง
ก็เลยจะอยากจะทำที่ไม่ใช่ตลกอย่างนั้นบ้าง
อ่าใช่ใช่
อ๋ออ่ะพี่เปิ้ลเล่นหนังด้วยกันปกติดูหนังพี่หม่ำไหมพี่
ปกติก็ก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่เหมือนกันตอน
ฮะ
ผมไม่คิดว่าเขาเป็นแฟนคลับผมหรอก
ตอนตอน ตอนนั้นเนี่ยผมผมเอ่อที่ไปแกล้งเขาไว้เนี่ยห้าวเป้งเนี่ยผมยังเคยฝันเลยว่าเฮ้ยวันหนึ่งต้องได้เล่นหนังกับพี่หม่ำเต็มๆสักครั้งหนึ่งว่าในชีวิต
ครับ
แต่
อ๋อ
ก่อนตายเหมือนเหมือนเหมือนสมัยหนึ่งที่ผมผมผมรักและเคารพป๋าต๊อกมาก
ผมไม่เคย ฝันอะไร
ครับ
อ่าฮะ
ป๋าต๊อกนี่เป็นไอดอลของผมเลยแล้วมาวันหนึ่งก่อนแกตายอ่ะแกแกเรียกเปิ้ลมาเราได้ทำงานด้วยกันแล้วแกเปิ้ล
อ่าฮะ ครับผม อ๋อ
เขาก็เป่ากระหม่อมปึ๊บเป่าพวด
ครับ แบบพวกเป็นไงพี่
เฮ้ยแต่ไม่เป็นอย่างนี้นะ
ไม่เป็นงี้นะ
เออไม่เป็นอย่างนี้เป่าพวดปุ๊บ
เป่าเป่าเยอะเกินไปเป่าเยอะไปเป่านี่เป่าเยอะไปเป่า
เนี่ย
เป่าแรงเป่าแรง
เป่า
นี่
ไปดิ
แรงไปใช่
นี่แกก็เป่าหัวพี่เปิ้ลแล้วแกก็บอกว่าถ้ามึงรักที่จะเล่นตลกขอให้มึงอ่ะจงตลกตลอดไป
อ่า ครับ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นอาทิตย์กว่าแกก็เสียชีวิตและหลังจากนั้นนะคนที่เป็นไอดอลของผมคนต่อไปคือ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่เป่ากระหม่อม
เป่าเป่าสักนิดหนึ่งพี่
เป่า เอาละอาทิตย์หน้าครับ
โอเคนะ
เราก็เตรียม
ไม่เราไม่เราผม
ครับอ่า
โอเค
ยังไม่ว่างงานเยอะอยู่
อืม
อ๋อ
ยังไม่เปิด
ไม่ก็กดปุ่มนั้นสิ
นี่เหรอครับพี่
อ่า
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ้าวลองเปิดดิลมบอกยังวะ
กดตรงนี้ไหมพี่
เออกดตรงนั้นแหละใช่
ถูกต้อง
เพิ่มมีแต่เรื่องเนี่ย
อ่ะ ใช่
แสดงเราอยากจะกำกับอย่างนี้พี่
อืม ให้พี่หม่ำเล่นก็ได้
อ๋อมีมีให้มีมีมีเตรียมคิดไว้แล้วคิดไว้แล้วเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ก็มีเวลาเยอะเนาะ
อืม
ก็เลย
เหลือ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องแค่หนังเป็นหนังเกี่ยวอะไรเกี่ยวแก้แค้น
กะว่า ฮะ เวลา เป็นหนังแก้แค้นล้างแค้นแล้วก็ไปเอาคือไม่มีสิ
ล้างแค้น มีป่ะใช่ป่ะ ไม่มีไม่มีโอเค
ไม่มีเอาคืนอะไรไม่ใช่
ไม่มีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
กำกับเองใช่ไหมฮะคิดว่า
คิดว่าจะกำกับเองฮะ
ครับ
คิดว่าเหรอ
ใช่ คิดกำกับเองเลย
อืม
พี่หม่ำอยากดูไหมพี่ถ้าพี่เปิ้ลจะกำกับหนังเอง
ใช่ครับ
ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของเขาเลย
ครับ
ฮะ
เจ็ดวันก่อนนั้นนั้นนะ
อ่า
ก่อนที่ป๋าต๊อกจะเสีย
<laughs> ไอ้นั่น เรื่องของผมอะ
เออใช่
พี่พี่ไปไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออพี่ผมผมเล่าไปแล้วพี่
อืมใช่อะไรนะ
เอาเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
อ๋อพี่ไปเจอป่าต๊อกเหมือนกันเจ็ดวัน
บอกเอ้ยนี่คือป๋าต๊อกนั่นคือสุดยอดของผม
อ่า ครับ
เออ
เรา
แล้วป่าเออ
พ่อ ป้าป๋าเอ้ยมัมแล้วเขาเป่าให้ผมพูดนั่นแหละ
หัวเออ
ขอให้เองตลกตลอดไป
โอ้ยแกแกแสดงว่าแกพูด
หลังจากนั้น
เป็นยังไงจากนั้น
งี้กับทุกคน
ใช่แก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 จะให้พรทุกคนแบบนี้มาหลังจากนั้นมาเจ็ดวันป๋าต๊อกก็เสีย
จากนั้น ครับครับ
เสียชีวิต
ก็เสีย
อ่าฮะ
ทีนี้ก็ผมก็เลยนี่คือไอดอลของผม
เออ
ต้องต้องหา
ตอนหลังมาผมก็เลย
อ๋อ
หาไอดอลใหม่
คิดว่าเปิ้ลเนี่ยไอ้คือ
พี่เป่าหัวให้ผม
ผมว่าสลับสลับกันเป่าเลย
เออ
อ่ะพูดพูดถึงหนังที่ทำทั้งคู่จะทำพี่หม่ำก็กำลังจะมีโปรเจกต์
เออ
อืม
อ่าพี่เปิ้ลก็กำลังคิดว่ากำลังจะมีแต่ว่า
ก็กำลังกำลังจะ คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วด้วยอ่าฮะ
ฮะแต่ว่าอันนี้คือณของปัจจุบันนี้เข้าเมื่อไหร่นะ
ครับ
เออ
พี่
ปีห้าเจ็ด
ใช่ ห้าเจ็ด
ฮะ
ทำไมฮะ
แล้วนี่โปรโมทยาวนะพี่หม่ำ
ไม่ปีนี้ปีห้าห้า
ครับ โอ้ใช่ใช่
ปีห้าเจ็ดมันหนังพี่เปล่า
อ่าใช่โอ้ยห้าหกพี่ห้าหก
หนังพี่ โย้ยโย้ยเลยโย้ยวัยรุ่นเลยนะวัยรุ่นเลยอุทานไปโย้ยโย้ย
บาทยาบาทยัก บาทยาบาทยัก
เราก็เลยไปนั่งคิดเพลงมาเพลงหนึ่ง
อ่า
มันก็คือเพลงที่เกี่ยวกับว่า เฮ้ยเวลาเรารักกันเนี่ยเราต้องดูแลกันไว้ให้ดีอย่า
ครับ
ใช่ใช่
ปล่อยให้ความรักขึ้นสนิม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะเมื่อไหร่ที่ความรักขึ้นสนิมปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่มันบาดเมื่อไหร่นะ
รักกันต้องดูแลกัน ใช่ ใช่
มันจะเป็นบาดทะยักทันที
ถูกต้องเลยเราต้องรักกันไว้
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โลกเราขึ้นสนิม
ใช่อย่าปล่อยให้โลกเรา
เหมือนกันอย่าปล่อยให้รักเราขึ้นสนิมใช่อันนี้เป็นเป็นมาจากหนังที่ภูมิกับเขาบีบเรามาหนังก็มากับหนัง
ใช่ ไม่ใช่หรอกมันมาจาก
มากับหนัง
แต่งขึ้นมาให้หนังเรื่องนี้โดยเฉพาะพี่เปิ้ลร้องเอง
อ่า
ใช่ฮะใช่
พี่หม่ำได้ฟังไหมพี่เพลงที่พี่เปิ้ลแต่ง
เออ
ก็ฟังแล้วใช่ฟังเมโลดี้เขาแล้วใช่
เป็นยังไงครับ
เพิ่งเสร็จเมื่อคืน
แต่ว่า ไม่ไม่ฟังเมโลดี้ที่
ยังยังไม่ได้ให้ใครฟังเลย
ไม่ฟังเมโลดี้ที่เอาไม่ให้ฟังน่ะ บาดทะยักบาดทะยักทำไมไม่รักกัน
เออ
จู่ๆมาบอกเอ้ยว่าเอ้ยเอ้ยไม่เอาแล้วนะอ่านี่ใช่
เออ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  เออเออ
บาดทะยักบาดทะยัก
ใช่ใช่ไหมพี่ใช่ไหมที่ที่พี่เปิ้ลแต่งป่ะ
อะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออไม่ใช่
อาการของมันคือจะชักเหมือนรักที่เธอบอกรา มันเจ็บเจ็บปวดชาชาที่ยาก็เอาไม่อยู่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใช่ไม่อยากจะบอกใครว่าใช่ก็อยากจะบอกเธอว่าให้อยู่
พี่หม่ำรู้สึกชอบอะไรไหมครับในหนังเรื่องนี้
อย่างเดียว
ผมชอบดูสารแหนมาก
อ่าฮะ
ครับชอบตลกฮาบางจะเก่งผมก็ชอบ
อืม
หาได้ได้ได้
ชอบ
ครับผม
ทุกมุก
นั่งยางผมก็ชอบ
ใช่ฮะ
เป็นแฟนเป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนประ
ใช่ฮะ
เป็นแฟนประจำ
จำเลย
อืม
อ่า
สนุกตลก
ครับสนุกครับผมชอบมาก
มันเป็นมันเป็นอดีต
ไม่ใช่ผมไม่ได้เกี่ยวผมไม่พูดผมอะไรผมผมชอบของผม
อืม อืมฮึ
ไม่
อืม
รายการชิงร้อยผมยังไม่ดูนะ
จริงพี่
น่าเหรอ
ใช่ผมไม่ได้ดู
อ่าฮะ
ไม่ดู
เพราะผมเล่นมาแล้วผมก็ดูเห็นหมดแล้วไงผมเลย
ใช่
อ๋อดูดูดู
ไม่ได้ดู แต่ผมมาดูสาร
อ๋อ
อ
แหนดู
อืม
บาง
๋อ
แต่ต้องรีบดูไว้นะชิงร้อยรีบดูไว้อีกหน่อยเดี๋ยวจะเป็นอดีตเร็วๆนี้
ฮาจะเกรงฮาจะเกรง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
เออเชื่อผมดิข่าวออกมาแล้ว
อยู่กันจนตาย
แววแววมาแววแววมาแล้ว
รักกันจนตายใช่อย่าเอาตัวเองไปเป็นบรรทัดฐานไม่ใช่
เออ
ช่วงนี้เราสังเกตกระแสวงการหนังไทยบ้านเรานะคือ
ครับ
ครับผม
มันค่อนข้างจะขายขายได้ยากนิดนึง
อ่อนๆอืมอืม
ตรง
ห่วงไหมพี่
อืม
นี้มองไง
ห่วงหนังเรื่องนี้ไหม
อืม
เออถ้ามุมมองผมนะ
ครับ
เสียตังค์ร้อยกว่าบาทเท่ากันนะ
อืม
แต่ดูหนัง ฝรั่ง
ครับ
อืม
มัน
ดีกว่า
อ่ะประมาณนี้ป่าวะ
อ้าว
อ่ะ
เออคนดูก็คิดอย่างนี้คนดูก็คิดอย่างนี้
อ่ะคนดูเขาคิดเขามีสิทธิ์คิดไง
อ้าว
ครับผม
อ่า
แล้วมาดูหนัง แต่ไม่ได้บอกว่าหนังหนังหนังไทยเราไม่ดีนะ
ครับ
อืม
แต่คนดูกำลัง
อืม
บอกว่าเราเสียตังค์ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ครับผม
อะไรที่มันคุ้มค่ากว่า
อือฮึ
อืม
เขาก็อยากบริโภคสิ่งที่มันที่คุ้มค่ากว่าฉะนั้นแล้ว
อืม
อย่าคิดแต่สักจะทำไง
ฮะ
ต้องให้คนดูเขาให้อะไรเขาบ้าง
อืม
ครับ
อืม
ทำไมให้ให้ ให้อะไรก็ได้ที่มันเป็นแง่คิดให้ให้ให้เขารู้สึกดีว่าเออคุ้มเว้ยเงินร้อยกว่าบาทเนี่ย
อืม
แล้วเราเปลี่ยนความคิดนี้ได้เลยพี่หมอ
อืม
ผมว่าได้นะถ้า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 คนทำหนังคิดดีๆอ่ะ แต่ผมก็คิดผมอาจจะคิดไม่ได้แบบนั้นหรอก
ผมดูหนังไทยนะ
อ่า
อะไรนะ
ทุกวันนี้ผมดูหนังไทยตลอดนะ
ความคิดไงความคิดพูดถึง
อืม
ใช่
ความคิด
ซัมบาร่าดูพวกเอ่อ
จันดารา
จันดาราดูอะไรผมดูหมดผม
เนี่ย
อืม
ไม่อันนี้พูดถึงพูดถึงความคิด
ดูหนังไทย หนัง
อ๋อ
พูดถึงทุก
ฝรั่งเนี่ยเราอาจจะดูแบบว่านานๆดูทีอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ตามกระแสเขาอะไรก็
อืม
อะไร
หรือ
อ๋อพี่
ดังมา
ว่าอาจจะมี
มัน
เออเออ
หนังที่ถ้าจะดูหนังเครียดก็อาจจะอ่ะเข้าไปดูสักทีหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราว่านะเราอยากบันเทิงชีวิตเรามากกว่าเรา
อืม อ่า
ครับผม
ทำงานเราก็เหนื่อยแล้วบางทีจะต้องไปนั่งเอา
อืม
document
อ๋อที่มันยากๆมาดูทำไมใช่ไหม
มาจากอะไรมาอีกวะ
อ่าอ่า
อ่า
เราต้องการอะไรพวกนั้นอีกวะมันมันไม่รู้นะตัวพี่เปิ้ลก็
อันนี้มุมมองนะ
อะไรที่ทำให้เรา
ครับผม
มุมมอง
บันเทิงได้อันนั้นน่ะพี่เปิ้ลซื้อ
อ่า อืม
บางทีแต่ถ้าบอกว่าบันเทิงแล้วเข้าไปดูแล้วมันไม่บันเทิงนี่เด็
อ่าอ่าอ่ามีปัญหา
แม่งไม่ไหวอ่ะเออ
หนังไทยเป็นอย่างนี้มีไหมพี่
เราคิดว่า
ไอ้ที่แบบว่าอยากคิดว่าบันเทิงแล้วเข้าไปแล้วไม่บันเทิงเนี่ย
เออเออ
ผมว่า
มีไหม
มีไหม
มัน มัน แล้วแต่มุมมองของคนชอบหรือไม่ชอบเลย
อ๋อครับผม
อืม
อืม
แล้วผมว่าแล้วแต่มุมมองของคนชอบหรือไม่ชอบ
มันพูดแทนกันไม่ได้ใช่ไหมพี่
มันพูดแทนกันไม่ได้บางทีเขาก็มี
อืม
อาร์ตของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
ครับ
ตลกของเราก็ไม่เหมือนตลก
อืม
ไม่เหมือนเหมือนกันไม่เหมือนกันใช่
ของคนอื่น
แต่หนังของตัวเองไม่ดู
ไม่ไม่ดูครับผมไม่ดูครับผมหนังผมดีอยู่แล้วผมเก็บไว้ดูเอง
อ๋อ โอเค โอเคเก็บไว้ดูเอง
ครับผม ครับ
ทางการเขาสั่งมาครับผม
ทางกาญจนบุรีเกี่ยวอะไรกับยโสธรครับ
นี่เป็นตลกปะครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นครับ
ถ้าไม่เป็นตลกอย่าตลกครับผม
จะมีแหยมยโสธรสามไหมครับ
มีครับ
มีครับ
บริการสามแยมสามนี่แน่ครับแต่ว่ารอจังหวะ
อ๋อ อ่าจะเป็นหนังไตรภาคสองเรื่องเลยเหรอ
มีอีกเหรอ
มีครับมีต่อด้วยแล้วมีอีเจ้ยอารวาสด้วย
โอ้โห
คือคิดไว้เป็นระยะยาว
อีเจ้ยอาละวาดคืออะไร
ใช่ไม่บอก
ที่หนังทำแล้วเหรอ
หนังหนัง
ทำยัง
ยัง
อ๋อเรื่องใหม่ชื่อเรื่องใหม่อีเจ้ยอาละวาด
แผนไงเป็นเป็นแผนเป็นแผน
ไม่ใช่อะไรว่าแพลน
เนี่ยผมสังเกตคือเวลาเขา เวลาเขาคิดอะไรเนี่ยมันจะแบบ
ครับ เฮีย
ฟาดเวลาเขาคิดแล้วฟาด
เหล็กร้อนต้องตี
อ๋อทีตอนเด็กร้อนๆใช่
เขาคิดแล้วแบบว่า
อืม
ไหมพี่
คิดแล้วมันฟังแล้วเฮ้ย อะไรเงี้ย
อ๋อ
แย้มอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นความคิดที่ไม่ธรรมดาแปลกๆมนุษย์ต่างดาว
ขอบใจมาก
ผมก็บอกว่าเขานี่เขานี่ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นเป็นมนุษย์ต่างดาวอีกคนหนึ่ง
ฮะ
ขอบใจมาก
มึงจะบอกกูไหมว่ามึงเอาพระมาซ่อนกันไว้ที่นี่
ก็เวลาคิดก็ร่วมกันคิดเวลาผมรับจ้างเล่นเรื่องไหนหรือทำงานก็ให้กับใครก็ตามเนี่ยตัวเองเนี่ยมักจะขอมีส่วนร่วมในการคิดด้วยเสมอ
แชร์แชร์
แล้วมันเราจะรู้สึกรับผิดชอบงานชิ้นนั้นไปจนจนจบอ่ะ
ครับ
จนจนจบขั้นตอนแล้วก็จะมีความภูมิใจไปตลอดชีวิต
อืม
อ่าฮะ
ครับผม
ที่มัน
ทุกอย่างจบ
ที่มันฉายออกมาใช่ทุกอย่างก็จบ
จบกัน จบจบกันแค่นี้เอง
เหกัน แล้วก็แต่ทีนี้เนี่ยพอเราได้มีโอกาสตรงนี้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เรื่องนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เอ่อ มันบันเทิง
อืม
อ่ะ
อืม
แล้วเราบันเทิงไหมเราบันเทิงไหม
เราอยาก เราอยากดูหนังที่บันเทิงแบบไหนในเรื่องนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากดู
คือ ถ้าเครียดอยากจะดูอะไรตลก
อืม
เออใช่ฮะ
ตลกเนี่ย ไปดูได้
<laughs> พี่อย่าดิเดี๋ยวไปโดนหัวเขา
ไปดูได้ ไอ้จริงพี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออ เออไม่โดนนะ
แล้วพี่หม่ำนะครับอยากให้อยากให้คนดูดูอะไรในหนัง
อะไรฮะ ผมว่า หนังนี้เป็นหนังที่แบบผมว่าคลายเครียดดูแล้วแบบสบายอกสบายใจดูแล้ว
ครับ
เอ่อไม่ต้องไปคิดอะไรมากมันเป็นเรื่องราวของ คนสองคน
อืม
นะคือเป็นเรื่องแบบที่แบบอันนี้ก็นำพามาในสิ่งที่เราแบบ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่มันก็ลงเอยด้วยดี
ช่างเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยบริสุทธิ์นะ ถ้าผมจับเนี่ยผมมีความผิดสิ
อ๋อ ต้องมีความผิดก่อนใช่ไหมครับถึงจะเข้าคุกได้
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะ
จับสิ
นี่ไงทำลายเจ้าพนักงานไง จับเลย นี่โอ้ทำร้ายร่างกายโอ้ทำร้ายร่างกายจับเลย
เอาไอ้สัส
นี่แหละครับตัวอย่างของการเอาฮาแทบจะอย่างเดียว
เออสกู๊ปเรานี่แหละ <laughs> ตัวอย่าง
เออเอาเป็นการสัมภาษณ์
ไม่มีอะไรเลยนะ
ได้ได้เนื้อที่
ไม่ได้เนื้อเลย
สู่คู่โลกคืออะไร
เขาหนูว่าเขาพยายามจะแสดงตัวตนสักอย่าง
อะไรได้ฮาว่าเป็นว่าหนังมันฮาประมาณอย่างนี้แหละใช่ไหมนะครับถูกคู่กู้โลกกำลังเข้าอยู่ในโรงนะครับสองคนนี้แสดงนำถ้าใครอยากดูหนังแบบนี้ก็ลองไปดูแล้วกันอลิสดูแล้ว
ใ
ดูแล้ว
ตลกไหมสักนิดหนึ่ง
หนูชอบนะ มันครบรสอย่างบอกไม่ถูก มันมีหนังทุกประเภทอยู่ในนั้น
ครับผม
ใช่ค่ะ ทุกประเภทจริง
อ่ะลองไป
มี อี ที ไหม
ครับ
มี อี ที
ๆ ไม่มีมีแต่มันไม่ใช่ในรูปแบบคล้าย อี ที
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะตลกตลกนะครับลองไปดูนะครับนี่คือทั้งหมดของอาสกู๊ปของเราวันนี้นะครับเบรกหน้ากลับมาพร้อมกับ
คล้าย
Box Office นะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
เบรกสุดท้ายก็ Viewfinder แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะ เป็นประจำแบบนี้นะคะ จะมีรายงานว่าหนังภาพยนตร์เรื่องไหนนะคะทำเงินไปเท่าไหร่กับ Box Office ค่ะ อันดับ ห้า นะคะ Frankie Winnie ค่ะ รายรับ สี่ วันแรกนะคะหก หกแสน รายได้รวมนะคะห้าล้านสี่ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ อันดับที่ สี่ ค่ะ ตกเป็นของสารแนโอเซไกนะคะ รายรับ สี่ วันแรกหนึ่งล้านแปดแสนค่ะ รายได้รวม สามสิบหก ล้านค่ะ อันดับ สาม นะคะ Silent Hill ค่ะ Revelation นะคะ ทรี ดี ค่ะ รายรับ สี่ วันแรกสามล้านเจ็ดนะคะ รายได้รวม สิบเจ็ดล้านเก้าแสนค่ะ อันดับ สอง นะคะ ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหวะแหกมวกมวกนะคะ รายรับ สี่ วันแรกสามล้านแปดแสนค่ะ รายได้รวม ยี่สิบเอ็ด ล้านแล้วค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ เป็นไปตามที่ทุกคนคาดไว้ค่ะ Skyfall รายรับ สี่ วันแรกนะคะ ห้าสิบสามล้านหกแสนค่ะ รายได้รวม ห้าสิบสามล้านหกแสนค่ะ
คุณพจน์อานนท์นี่เขาแน่นอนจริงเลยนะแน่นอนกว่า
เนี่ยชัวร์ชัวร์
อืม
เลยนะฮะ
มีฐานแฟนคลับที่แน่นมาก
ก็ยี่สิบล้านแล้วอ่ะถ้าไปจบสามสิบล้านได้ก็เก่งเว้ยผู้กำกับคนนี้
สวย
สกายฟอร์
กำไรเละเทะเลยนะ
น่ารวยเละเทะเลยเละเทะเลย
สกายฟอร์ได้เปิดตัวได้น้อยไหมฮะ
นะครับส่วนโอเซไกนี่ก็สามสิบหกล้านแล้วนะครับ
ไม่น้อยหรอก
ห้าสิบสามล้านนะฮะ
ไม่น้อยไม่น้อย
ถ้าถ้าเทียบกันเนี่ย น่าจะได้เท่าโอเซไกแม่หนังของคุณเปิ้ล
เออ
ซีกหนึ่งที่แยกมาจากสารแหน่
คือมันชนกับทไวไลท์อ่ะ
อื
เนี่ย อื
อ๋อ
มอาทิตย์นี้แต่มาเข้าสองอาทิตย์แล้วนี่
ม ใช
ใช่ไหมใช่ไหม
่
ใช่
อ่ารอดูรอดูจะว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับแต่
อืม
ครับ
ตอนนี้
ค่ะ
แต่ถ้าผ่านสิบล้านก็
สวยแล้ว
โอเคละก็เฮแล้ว
สวยละเพราะว่า
อืม
นะครับ
ต้นทุนเขาเขาบอกเสียให้มาสิบล้าน
อื
ครับครับน่าจะไม่แพง
อื
ม
มากนะครับอ่าตอนนี้มีผู้โชคดีที่ตอบคำถามในซองของเราถูกแล้วครับผมไม่แน่ใจว่าคุณวันชัยเขาตั้งใจตอบหรือว่า
มครับ อ้าว
<laughs>
เป็นเหตุบังเอ
เขาอยากจะแชร์ เอิอ
ญกันแน่นะครับอ่ะสวัสดีครับคุณวันชัย
สวัสดีค่ะ
คุณวันชัยตอบด้วยครับผมถามจริง
ไม่ได้ตอบครับ
ไม่ได้ตอบแต่อยากแชร์ใช่ไหม
เอ้ ย
เออเป็นการส่งมาเพื่อบอกว่าหนังเรื่องนี้ฮาดีเรื่องอะไรครับคุณวันชัย
อ่า
โป๊แตกครับ
โป๊ะแตก
แยกทางนรก จริงๆด้วยแล้วมันก็โป๊ะเหมือนกั้นในซองจริงด้วย
เย
อ่
นะครับยินดีด้วย
ครับผม
า
ครับ
อืม
ถูกอย่าง